สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะ มุมเดิมที่เก่า ทุกคนเห็นอะไรไหมเหลืองๆ วารุณีไปได้อะไรมา ได้อะไรมาอวด นะ ใหญ่กว่าหน้าอีก หลายคนก็เคยเห็นบ่อยเนาะ บางคนก็ไม่เคยเห็น ก็เคยเห็นอยู่ แต่ว่าอยากรู้ว่ารสชาติมันจะแอบแค่ไหน มันจะอร่อยแค่ไหน เรามาชิมรสชาติกันเนาะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อันนี้ถามแม่ค้าเนาะ เขาว่าทำไมมันถึงเหลือง มันคือแก้วมังกรทุกคน ถามว่าทำไมมันถึงเหลือง เขาบอกว่ามันเป็นพันธุ์แก้วมังกรสเปนบ่ หรืออะไรเนี่ย หรืออะไรอะ ถ้าวารุณีพูดผิดขออภัยนะคะทุกคน มันชื่อสเปนหรือฟิลิปปินส์ วารุณีจำไม่ได้ แก้วมังกร เดี๋ยวดู ใหญ่มากทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข้างในแล้วจะมาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อันนี้เราก็ไปได้มาจาก น่าจะชุมพรนะ เห็นเขาขายอยู่ข้างทาง มีมากมายหลากหลายสีเลย สีแดงเนื้อขาว สีแดงเนื้อแดง สีเหลือง แล้วก็มันก็จะมีพันธุ์อะไรก็มีผลไม้แปลกๆเยอะมาก แต่ตอนนี้เรามาดูความแปลกของแก้วมังกรก่อน แก้วมังกรสีเหลือง เรามาดูข้างในกันค่ะ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วล่ะ เราจะมาปลอกดูว่ามันจะเป็นจะใด ผ่าแล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่าแก้วมังกรพันธุ์นี้มันจะมีกลิ่นหอม จะมีกลิ่นหอมว่างั้น แต่มันก็หอม หอมเหมือนเนยอ่ะ เหมือนเขาว่าจริงๆ ข้างใน หอมเหมือนกลิ่นเนย กลิ่นนั้นนะ นะคะ หอมหอม ต่อไปเราเหลือรสชาติ ว้าว ดูเปลือกมันขาวจั๊วะ กินแล้วนะ รสชาติมันก็จะคล้ายๆแก้วมังกรเรานั่นแหละ แต่มันว่ามันจะมีความหอมขึ้นมานิดนึง เนื้อนุ่มๆหวานๆ ถ้าแช่เย็นน่าจะอร่อยทุกคน <laughs> คำใหญ่เกินไปนะ รสชาติโอเคอยู่ค่ะทุกคน ถ้ายังไงเดี๋ยวเราใครผ่านไปผ่านมาได้ไปเจอก็ลองซื้อมาชิมดูนะคะ สำหรับคลิปนี้วารุณีจากไปด้วยแก้วมังกร บ๊ายบายค่ะ